วันนี้มีอาการยังไงมาโรงพยาบาลครับ
วันนี้ดิฉันมีอาการปวดหัวมากเลยค่ะ จะรู้สึกงงๆนิดๆ คุณหมอคะ ดิฉันเป็นความดันโลหิตสูงหรือเปล่าคะ
ปัจจุบันมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงอยู่หลายอย่างนะครับ ข้อแรกก็คือความดันสูงจะต้องปวดหัวนะครับ ในข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วคนส่วนใหญ่เกิน 50% จะไม่มีอาการใดๆ เนื่องจากเกณฑ์การวินิจฉัยเนี่ยใช้ความดันแค่ 140/90 มิลลิเมตรประหลอดซึ่งจะถือว่าเป็นเกณฑ์คัดกรองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนระยะยาว เพราะฉะนั้นการที่เราจะวินิจฉัยความดันโลหิตสูงเนี่ยจะต้องพาตัวเองมาตรวจวัดความดันเพื่อจะวินิจฉัย ก็วันนี้วัดความดันได้ 160/100 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ ในกรณีที่วัดความดันและพบว่าความดันสูงกว่าค่าผิดปกตินะครับ ให้นั่งพักก่อนทำใจให้สบาย วัดซ้ำอีกทีหนึ่งเอาค่ามาเฉลี่ยกัน ถ้าเกิดยังพบว่าสูงกว่าค่ามาตรฐานอยู่ ก็แนะนำให้มาตรวจที่โรงพยาบาลต่อไปครับ เรื่องที่2ก็คือความดันโลหิตสูงมักพบในผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือโรคความดันโลหิตสูงนี้สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุ โดยที่แต่ละช่วงอายุเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุของความดันโลหิตสูงที่แตกต่างกัน ไม่ทราบตอนนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น้ำหนัก 58 ค่ะ
ครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
168 ค่ะ
ครับ น้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดีนะครับ เราได้ออกกำลังกายอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยค่ะคุณหมอ
ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะครับ กลุ่มเสี่ยงที่จะมีความดันโลหิตสูงนะครับ ก็ได้แก่กลุ่มคนที่มีน้ำหนักเกินหรือมีภาวะอ้วนนะครับ ก็ยังสัมพันธ์กับภาวะของการที่เราไม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ค่าดัชนีมวลกาย BMI เกินกว่า 23 จะมีประวัติในครอบครัวเป็นกรรมพันธุ์ความดันโลหิตสูงแต่อายุน้อยๆ หรือจะเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองต่างๆ โรคไตนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ได้เล่ามาเมื่อกี้นะครับก็มักจะสัมพันธ์กับกลุ่มที่ต้องทำงานหนักๆ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่อายุ 30-40 ปี ที่อาจจะดูแลตัวเองน้อยลง กลุ่มนี้ก็ควรจะตระหนักถึงสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็มาหมั่นเช็คสุขภาพครับ ยาที่รักษาความดันโลหิตสูงเป็นยาที่เอาไว้สำหรับควบคุมภาวะความดันสูงให้กลับมาเป็นปกติ ซึ่งหนึ่งในภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงเนี่ยก็คือโรคไตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับยารักษาความดันโลหิตสูง หรือยารักษาโรคประจำตัวอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดกินแล้วสามารถควบคุมให้ระดับความดันสูงนั้นกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ จะเป็นยาที่เอาไว้ช่วยรักษาไม่ให้เกิดปัญหาโรคไตตามมานะครับ หลายคนเชื่อว่าความดันโลหิตที่ปกติดีแล้วสามารถหยุดยาได้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะว่าความดันที่ปกตินั้นเกิดจากการกินยาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหยุดยาทันที ความดันก็จะกลับขึ้นมาสูงใหม่นะครับ ก็จะมีคนส่วนหนึ่งกังวลเหมือนกันนะครับ ว่าการกินยาไปแล้วความดันมันจะต่ำเกินไปหรือเปล่านะครับ เกณฑ์การวินิจฉัยความดันต่ำเนี่ยอยู่ที่ 90/60 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ก็คือต้องต่ำกว่านี้ หรือถ้าเกิดบางคนมีอาการที่ความดันสูงกว่านี้นี่แนะนำให้วัดความดันและนำไปปรึกษาแพทย์ครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอนะครับ